เอางี้ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะคะ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะรีบกลับเดี๋ยวตกรถใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราถ่ายกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันเนาะ โอเค ขอบคุณนะคะ มีตากล้องคนไหนอยากจะถ่ายรูปรวมไหมฮะ โหทำเวลามากกลัวจะตกรถด้วยใช่เลยหรอ โอเค รูปเอารูปก่อนแล้วกันเนาะ หนึ่ง พอไหมหนึ่งสองสาม ขอวิดีโออันหนึ่งนะฮะ หนึ่งสองสาม มีใครรีบกลับบ้านไหมคะ โอเคอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนแล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกคนที่มามากๆนะคะขอบคุณที่สละเวลามาอันนี้น่าจะได้เป็นการ เจอกันก่อนที่พี่ฟ้าจะไปอเมริกาปะ แล้วก็ไม่ได้เจอกันโอ้หลังจากวันนี้ก็ไม่ได้เจอกันเลย เจอกันอีกทีก็คือเดือนหน้าเลย จะคิดถึงกันไหม ฝากแม่กุหลาบด้วยได้ไหมคะ ช่วงระยะเวลาที่ไม่อยู่ ฝากเทรนหรือว่าฝากช่วยทุกคนโปรโมทละครบางกอกคณิกาด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ก็คือตั้งใจมากๆจะบอกว่า5 นาทีที่ดูไปเมื่อกี้ชอบไหม เขาไม่หลุดเลยอ่ะ <laughs> เขาไม่หลุดฉากแบบว่าระห่ำระห่ำเลยก็น่าจะเก็บเอาไว้ให้ทุกคนได้ดูในแต่ละ EP เพราะว่ามันเป็น8 EP สั้นๆคิดว่าตัวเองเหมือนปลาสวายปะ ดูในกระจก ฮะ เดี๋ยวเป็นการบูริจี้ ขอบคุณทุกคนที่มานะคะใครที่มาจากต่างจังหวัดมีไหมคะ โอ้ นนทบุรี โอ้ยทุกคนมีข่าวร้ายจะบอก เราอยู่กันได้อีกแค่5 นาทีเพราะว่าห้างปิด4 ทุ่ม ห้างปิด4 ทุ่มได้อีก5 นาที เนาะแล้วเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกทีนึงก็คือเดือนหน้า ตอนนี้ก็เรียกดาราสาวได้แล้วดิ ตอนที่อยู่บนเวทีในโรงหนังก็คือรู้สึกแบบเฮ้ยไม่คิดว่าตัวเองจะมาอยู่จุดนี้ได้จริงๆขอบคุณทุกคนที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของพี่ฟ้าด้วยนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยดิ เก่งมาก กล้าพูดเลยว่าถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีพี่ฟ้าหรือว่าแม่กุหลาบในวันนี้อย่างแน่นอนนะคะเราอยู่กันด้วยกันตั้งแต่ก้าวแรกที่เป็น นางงามจนมาเป็นนักแสดงนักร้องก็เป็นมาแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองเยอะๆเพราะพี่ฟ้าภูมิใจในตัวแฟนคลับของพี่ฟ้ามากๆภูมิใจในตัวทุกคน แล้วก็ วันที่ 6ฝากด้วยละกันนะคะสำหรับปีขึ้นใจของน้องนุนิวแต่ว่าพี่ฟ้าไม่แน่ใจว่าเขาจะลงช่วงกี่โมงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงาน ไม่ย่อมนะก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่น่าจะย่อม หอข้างๆเขาอยากมีปัญหาเหรอ ร้ายมากร้ายมาก โอ้ยเรื่องนี้สนุกมากบอกเลยว่าใส่สุดกันทุกคนนะเมื่อกี้ก็คือ เห็นทั้งพี่ฟ้าพี่นาคิดว่าน่าจะ ไปได้ไกลกันอยู่พอสมควรสำหรับก้าวแรกของการเป็นนักแสดงแบบเต็มรูปแบบ โอเคตอนนี้เราเหลือเวลากี่นาทีคะ ไม่ทุกคนอาจจะออกจากห้างไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก น่ากลัวมาก อ๋อ เขาบอกว่าปกติก็คือดูหนังก็คือเกินเที่ยงคืนประจำ แล้วเดี๋ยวทุกคนจะได้กลับมาที่นี่อีกในเดือนสิงหาคม กับอีกหนึ่งบทบาทหนึ่ง กับ The Marriage อันนั้นก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งก้อนที่น่าจะบูมมากๆเพราะว่า เราได้เล่นกับคุณเจฟซาเตอร์ด้วยเป็นเกียรติมากๆแม้จะคุยไม่รู้เรื่อง โอเคช่วงโมเมโอ้ขอบคุณนะ เดี๋ยวเป็นช่วงมอบเลยแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวหมดเวลานะคะ ซื้อลูกชิ้นมาเช้า จะตั้งไว้ข้างหน้าเดี๋ยวไม่ได้ยิน ขอบคุณนะคะ มีคนถ่ายรูปอยู่แล้วเนาะ อันนี้รูปนิมิต ไม่ใช่เนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่มอนด้วย อะไรนะคะ เบบี้ทีขอบ
ให้ไอ้ดองไปช่วยด้วย ใครไปช่วยก็ได้ลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับบ้านหลังอิงฟ้าด้วยนะคะว้าว สำหรับดอกไม้แล้วก็ช่อเงินนะคะมีคนถ่ายรูปไหมฮะ ของบ้านฮ่องกงนะคะ ขอบคุณนะคะอ่ะมีคนถ่ายรูปไหมฮะ เอาละกันยิ้มไปก่อนแล้วกันเนาะ1 2อ๋อ
พี่ฟ้าถือก็ได้ลูก ถือเลยสองสามกล่องไปเลย แม่ลูก ให้ข้าวก่อนก็ได้
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะโอ้ นั่นคือบ้านและที่ดิน โอ้โหขอบคุณนะคะ จากบ้านกองทัพอิงฟ้านะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับช่อเงินแล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราถ่ายรูปไปยังไม่แกะใครบอกยังไม่แกะก่อนไหม โอเค
กินอะไรอ่ะ
แต่ชอบเห็น เป็นแว่น อุ๊ย ขอสามจ้ะ เหมือนเจนนี่เลยอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
พี่ฟ้าหล่อมาก
<laughs>
ไหวไหม ต้องไหวเลยให้แล้วอ่ะต้องไหวถ้าไม่ไหวกลับบ้านนะ นี่แกะต่อที่บ้านนะ
ขอบคุณดอกไม้จาก บีมเวฟด้วยนะคะ
อุ้ยพี่หล่ออ่ะ เราเลือกมาเป็นสีฟ้า ดีมากเลยทำได้แล้วดีมากเลย ดีมากเลยแต่เก่ง อยากได้แบงค์พัน
ขอบคุณค่ะ
แล้วของพี่เทียนี่ไงเราเก็บ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะมังคุดอร่อยมากค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ อุ้ย เป็นแม่กุหลาบ น่ารักมากขอบคุณค่ะ
ให้เลย พี่ฟ้าอันนี้จากพี่พีนะ
ขอบคุณค่ะ
พี่พีให้ พี่ฟ้าและแว่นกับพี่พันกับพี่พีสองคน
อ๋อขอบคุณพี่พัดกับพี่พีด้วยนะคะ อ๋อใกล้ไปแล้ว แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมแป๊บเดียวค่ะ ขอบคุณบ้านอิงล็อตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
จัดเองดีมากดีมากให้แล้วจัดเองค่ะดีมากเอง
ขอบคุณค่ะ
ทำดีพี่ปันบอกว่าทำดี
ขอบคุณค่ะ มีอีกไหมคะ ให้พี่คนถ่ายรูป พี่หมีขอช่อนี้ด้วยถ่ายรูปอันนี้ของมีนา
แกเองอ่ะน่ารักมากอ่ะไม่เคยเห็นศิลปิน ตั้งยาก ให้เองได้เลยค่ะอยากมี moment หรืออยากอะไรถ่ายกันได้เลย ทุกคนไปต่อแถวกันตรงนู้นได้ไหมแบบ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทำเองด้วยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะอันนี้ให้นะฮะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณไอซ์ด้วยนะคะ รอเธอ cover เป็น เคอรี่ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตบางอันมันตั้งไม่ได้ต้องไว้แนวนอนนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอเคแป๊บนึงนะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่ฟ้ารบกวนถ่ายรูปให้หน่อยละกันนะคะโอเคนะ งานรับปริญญา โอเค ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ พี่ซันถ่ายวิดีโอไว้ไหนฮะ ไหน
พี่ฟ้าขอ20ได้ไหม นั่นน่ะ20อ่ะได้วินมาขาย20คน
เดี๋ยวซื้อ
เอาไปซื้อลูกชิ้นเถอะ
ถ่ายเดี๋ยวถ่าย ได้ไปนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกบ้านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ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  ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละยืนนั่นแหละ โอเคทุกคนขอวิดีโออีกหนึ่งรอบนะคะ ไม่ หนึ่ง โอ้เสียงเบามาก เจ้าของก็เลย ขอบคุณนะคะขอบคุณดอกไม้ขอบคุณของขวัญขอบคุณเงินสดทุกๆบ้านแล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะที่ให้มา ขอบคุณที่มาแล้วก็เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ โอ้ยมีเป็นปึกไม้ ขอบคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันขอบคุณค่ะเราเจอกันเดือนหน้านะคะ หันมานี่
ไม่ทีมงานเป็นยังไงบ้างไม่เสียง
กลับบ้านดีๆนะคะฝากเพื่อนๆว่าใครกลับคนเดียวแล้วก็วันนี้ขอบคุณสำหรับคนที่โหบางคนแต่งตัวมาแบบว่า จัดเต็ม ฝากบางกอกคณิกาด้วยนะทุกคนมีความตั้งใจมากๆจริงๆฝากแม่กุหลาบโบตันเทียนหยดไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะไข่มุกด้วยแล้วก็ ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ1 เดือนที่ไม่ได้เจอกัน รักสุขภาพตัวเองด้วยจะได้มาเจอกันแบบว่า energy น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะรักทุกคนมากๆนะคะ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บแบบจริงใจจริงใจหน่อย พี่ฟ้าไม่จริงใจ
อะไรนะ
พี่ฟ้าไม่จริงใจ
ฮะ อะไรนะ
นิดเดียว
อินเตอร์แฟน
อย่าทำพี่ฟ้าค่ะพี่ฟ้า
ยิ้มจนจะเป็นตีนกัน
ขอน่ารักหน่อยได้ไหมคะ พี่ฟ้าขอเลย
ไปละ เกรงใจพี่ๆกาดด้วยนะคะจะได้กลับบ้านกัน ขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ฝากเทรนทวิตด้วยนะคะจะเอายอดเท่าไหร่ดี1 ล้าน เราทำได้เป็นไปได้ we can do it รอหน่อยนะ รอได้เสมอ ลำโพงหักเหรอ สัญญาณไม่ค่อยดี อะไร พี่ฟ้าสวยมากขอบคุณมากค่ะ เท่านี้เนาะสบายใจแล้วเนาะ ไปแล้วนะเจอกัน มีใครมาเจอกันครั้งแรกไหมคะ ไม่ได้ อย่าลืมนะวันที่6เรามี วันที่6วันที่8วันที่9วันที่10
ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันอีกทีก็คือ มีข่าวดีแต่ยังไม่ชัวร์ก็คือจริงๆมี หนังผีติดต่อเข้ามาแล้วแหละแต่ว่าต้องฝากทุกคนไปบอกคุณณวัฒน์อิสระไกรศรีด้วยว่า ขอหนังผีอีกเรื่องหนึ่ง ได้เล่นกับศิลปินที่ชอบด้วย ฝากด้วยนะคะทุกคนรักทุกคนมากๆนะคะเดินทางกลับบ้านสวัสดิภาพนะฝันดีนะคะทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะ